Final L งานแข่ง Battle of Talingchan นะคะ เป็น Mirror match นะ ริกกี้ทั้งคู่เลย
เขาซอยกันเก่งจังเลย
เริ่มแข่งได้เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่ตัดก่อนเมื่อกี้เราสับไปใช่ไหมเดี๋ยวตัดให้พี่ด้วย
ยังไม่ได้ตรวจ
อ๋อยังไม่จั่วจั่วก่อนเลยพี่ลืมโทษโทษโทษ นึกว่าจั่วแล้ว
โอเค
แล้วก็อันนี้ตัดพี่ได้เลยนะ
ครับ
เดี๋ยวพี่ตัดมา ไม่เคยเรียเอลด้วยเหรอ โอเคครับผม แป๊บนึงนะ
เซ็น
เออ เล่นได้เลยเล่นได้เลย
เทครัฐทุยนางพญาครับ
เอาเลยครับ
โดนจูตั้งแต่ตาแรก
กูโดนหนุนเริ่มเลยเหรอ โอ้เชิด
ไม่ตึงอะมันไม่ตึง
ใช่เหรอ
ตัวนิดเดียวเอง
แต่พี่ว่าพี่ไม่น่ารักแล้วแหละ เฮ้ยนางพญา โอเคครับ
แม่งตัวใหญ่
ความเจริญครับ
ความเจริญโอเค
แป๊บนึง
แล้วแต่คน ถ้าเกิดเราติดสลิปแนะนำว่าเอา
แปะเลย
อืม
ใช่หัวขึ้น
ใช่ครับ
ได้ครับ แป๊บหนึ่งอันนี้จะลงหรือว่าอะไรอันนี้ต้องเอาขึ้นมือนะไม่ได้เอาลงโอเค
โอ้โห
ถ้าสลิปเล็กอะ
เรียงลำดับผิด
โอเค อ๋อ
คือผมเรียงลำดับผิด
ดับผิด
เจอแม่เรียกหนู
ไม่แต่เมื่อกี้น้องเขาลงมาแล้วลืมนี่ไง แล้วแม่ง ให้ยากด้วยแม่งเลย ได้พี่ให้ไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ
เอาเลยเลย ผมไม่มีแผนผมไม่สู้เหมือนกันหรอกพี่เจออย่างเงี้ยไอ้เหี้ยใครจะไปเล่นกับมัน สุดยอดเลยอะ
ปกติดี ถือว่าปกติดีถือว่าปกติ
เดี๋ยวตัวเดียว
ใช่
แผนที่ว่าคืออะไรยังไม่รู้เลย
แป๊บนึง
แต่อย่างนั้นมันไม่แดงไง
โอเคครับผม โอเค ทำอะไรต่อไหมเอ่ย
ผ่านเลยครับ
โอเคครับเชิญจั่ว เปลี่ยน land ก่อนเลย เป็นแอสการ์ดแล้วผม
ครับ
นั่นแหละที่เปลี่ยน set board โอเคแล้วก็จะเหลือ4ตัว อันนี้บวกอันนี้เป็น5เนาะ
ว้าว
ยึดมี ติดมานอนครับผม
มาแคนดี้
ติดน้ำซุปบวกครับ
มีเราคนเดียวที่เรียกของเขาดี
แบทเลย
เอฟเฟกต์อะไร
เดือนละครั้งสั่งใช้นำมอเตอร์
อันนี้บวกตามอันนี้บวกเพื่อน ตีคนนี้ ครับผมแล้วก็ผ่านเลย
ไปนี้บวก
เขามือหนึ่งจุดสอง
ได้ครับ
ความเจริญ
ได้ครับ
เดี๋ยวน้ำเงินมา ใบหนึ่ง อะไรนะทิ้งมือหนึ่งใบ แล้วก็โม่ออเดอร์จากในกอง แล้วก็แลกออเดอร์จากเราได้ ได้ไปเด็ก
ผ่านเลยครับ
โอเคครับอันนี้ลุกไม่ได้หนึ่ง turn จั่ว
อันนี้คือลุกไม่ได้
นี่ครับผมน้ำซุปมันบอกว่า turn ที่ตีจะลุกได้อีก turn หนึ่ง turn ถัดไป แล้วมือ เกือบสวยแล้วลูกก็ เดี๋ยวนะอันนี้ยืนสอง
อันนี้ยืน
หรือสามนะ
แค่สอง
สอง
เฮ้ยอันนี้ยืนสาม
อ๋อยืนสาม ตีนี่เลยครับผมตี
เปลี่ยนใบเนี่ย
โอเคจบสู้ผ่านเลยครับ
เขาเดินจั่ว
เปลี่ยนได้ไหมให้ถามก่อนให้รีเวิร์สไหมถามก่อนถ้าให้
เพื่อ
ไม่เป็นไร
โอเคเอาเลย
ดูผิดใบ ไม่เป็นไร
ได้
เอาหนึ่งใบกลับเข้ามา
โอ้โหชูรัตทุย โอเคครับ คือมันนับเป็นนางพญาใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับ
เพราะว่าถ้าเกิดอัญเชิญนางพญาไปแล้วถือว่าเป็นนางพญา
อ่า โอเค
เด็กชาไทย
อันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่มีเจ้มลง
<laughs> ไม่ต้องรีบหรอกต้นเกมมันอยู่
เออ ผ่านมาค่ะ
เพราะพี่ก็ไม่มีเจมเหมือนกัน <laughs> ได้แล้วความเจริญนะผมให้ไหม ใช่อย่ามีสองครับ โอเค น้องปัดขนาดนี้ โอ้โหแบนเลยครับพยาตีครับผม แล้วก็ผ่านก่อนครับผม
ผมว่าผ่าน เขาเดินจั่วครับ
ตัวมาเลย
ยกนางพญา
สีฟ้าเข้ามา
จงไปไหน
มัน
ใช่ยกพยาโอเคได้ครับ โอเค
แล้วก็ ผ่านมา
ผ่านเลยใช่ไหมโอเค อืม มือกี่ใบ
สี่ครับ
สี่ผ่านเลยครับผม
เรื่องใหม่อะไร พลังน่ารักทุกตัว
ยก โอเค
ไหนเก่ง รอ
ผ่านครับ
จั่ว
ไม่ใช่ของนี่ ใช้เย็นลง
มือกี่ใบครับตอนนี้
เราไปมองมันนะ
สี่
สี่เท่าเดิม
อยู่ยันดีวายอ่ะ
สักครู่นะ
อยู่ยันพาแซ่
ผ่านก่อน
อยู่ยันพาแซ่จนล่างใหม่นะ คิดดูเองแล้วกัน ตัวนี้สีขาว ได้ยาว
โอเคเข้ามา
อะไร
เริ่มจัน
ได้ครับเอาเลย
แดงกับขาว แดงตายแล้ว
ที่เหลือ
โอเค
เดี๋ยวไปดูเวลาเธอเล่นเก่า
ตัดครับ
นี่ถ้า เชิญมามันได้ เขาเล่นไม่ได้ตัว
แล้วก็เทคครับ
ได้ครับ
อัน
อืม
เท่าไหร่
เข้าเลือดทีเดียว
อะไรนะ
เข้าเลือดทีเดียว
ได้ครับตัวไหนตีเลย โอเค
ของเรามีไอ้นั่น
กีฬาครับผม ผ่านเลยใช่ไหม จั่วหนึ่งครับจั่วจากไรอีกหนึ่ง
ตัวนี้ผมได้สักที
เอาตัวเองขึ้นก็ได้
สี่เจม
ป้องกัน
พี่ทศยึดครับผม
อุบัติเหตุ
อ๋ออุบัติเหตุโอเคได้แต่ว่าจะยึดนางพญาอยู่ดีนะ โอเคครับ
เคยจับบ่อยมากดี20
สี่เจม
เนี่ยบอกแค่ว่า บาทได้
เจกครับ
ได้ครับหน้ายังพอ
แบทเลย เจกตีครับผม ผ่านเลยครับ
ในเกมของมันได้ 600 ล้านแปด
ยกไปไหนครับ
ยกตัว
ผมไม่ได้ปากเยอะจังเลย
ยกนี้นะ
โอเคได้ครับ พี่เงียบเลยหน้าต่างสามใบโอ้โห
แต่ล่าหน้ากากมาเราจะมองหน้า
อะไรครับเนี่ย
ผ่านครับ
คุณลองมองหน้าว่า
จั่ว
กระบะ
มือสองใบที่ผ่านก่อนเลยครับ ปวดหัวกับมือเลย
ก็ไปทำได้อ่ะเรียนละแปดตี
โอเค
เอามาแล้ว
ช่วยดูหน่อยเชียร์
โอ้ย
ช่วยดูพวกคุณมีบอร์ดอะไรกันบ้างเนี่ย โอ้
เมียค่าละสี่
หนึ่งหน้าต่างสามบานเนี่ยเล่นยังไงต่อวะหน้าต่างสามบานแล้วเนี่ย
ผ่านเลยครับ
น้ำตาร่วงแล้ว อย่าบอกนะเราจะผ่านกันอีกแล้วใช่ไหม โอเค
แม่ บาย
เกมการนี้มันสนุกดีเว้ยตีนี่ครับผม ผ่านครับ อะไร
ดีแค่ไหน
อะไร
ผ่านครับ
ขอแล้วครับพี่เฮียโอ้โหมึงแป๊บนึงนะ
โอ้ มัน
คือไม่ใช่น้องเครียดคนเดียวพี่ก็เครียด มึงจะเล่นยังไงกับบอร์ดนี้วะเฮีย
ยังยืนไม่ได้
เลือกกองครับ
ข้อเสียคือเปลี่ยน
ขอให้มันเหลือเถอะ เช็คก่อน
ตัวหนึ่ง
ต้องเอา พูดอะไร ตัดได้เลยครับ
ผ่าน ยืนได้แล้ว
ทด
ตัว
แบทเลยครับนี่ตี
อันเดียวเลยอันเดียวเลย
เข้าหนึ่งดำ ผ่านเลยครับ คุณปุย
เอาจากเล่น
ได้ครับ โอเคครับ บอกพี่ทีว่าครบแล้วใช่ไหม ขอดูหลุมหน่อยนะ คือตอนนี้ทั้งเทอมน้องใช้ไม่จริงกับพี่มากเลย พี่ขอดูหน่อย
ไกลไกลไกล
2 3 1 2
ตีไปเนาะ
ก็มีด้วยนะไกล
โอเค
ได้แลนด์ครับนะครับ
โอ้โห พี่ภพ
อันนี้คือ
พี่ภพมัจจุราชเลย ทำไมน้องเขาเจริญขึ้นเยอะจังอะแม่ น้องเอามาทำไม
เคลียร์ยาก
ดูดิดูน้อง เฮีย
แล้วได้มาตัวนี้ชิวเลยนะ
หลุมมาแล้วไง
ข้ามครับ
น้องเอาเซฟพี่ภพให้แล้วจากไปเฮีย พี่ทิ้งเลย เอาเจ๊ ครูบาอาจารย์อะไรเฮีย ลงไว้ก่อน ตัดได้เลยครับ แล้วก็มือกี่ใบนะ
มือสี่ครับ
แดมนึง ล้นตรงนี้เลย ผ่านครับผม โอเค
ตัวจากเล่น
ได้ครับ เอาเลย พี่เอาไม่ได้นี่หว่า พี่ต้องตีกี่ทีวะเนี่ย ขออ่านแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ค่อยสับแป๊บนึงนะ
เราได้เทีละครั้ง
ไม่พี่คิดอยู่ว่า เดี๋ยวค่อยไอ้นี่ดีกว่าเดี๋ยวค่อยเพราะว่ามัน action ยังไม่เกิด ไม่หรอก อันนี้เมื่อตีเนาะ
บวก2
เมื่อตี
แล้ว
นั่นแหละครับ case study ผมมีวอลเลย์บอล2ใบ
ทำให้อุ้มเมียให้สวนอุ้ม
อุ้มนางพญาไป2ทีแล้วน้องเขายกไปหมดเลย น้องเขายกจนนางพญาไปหมดแล้ว
ตีเลยครับ ตียักษ์ครับ เพราะว่า มันจะปรับ power ตัวเองเป็น
ไม่ใช่อันนี้น้องเอานี้ตียักษ์พี่
สามัคคีครับสามัคคี
อ๋อสามัคคีอ๋อโอเค
อันนี้จะเหลือ
อันนี้ต้องบิดด้วย บิด เขาว่าเป็น0โอเค ตัดไป5เท่าหักครึ่งหนึ่งโอเค
แล้วก็ เอา ตี นี่
ได้
จำใจนางพญาตีไม่ได้
ใช่เหรอ พญาตีไม่ได้
ไม่เน้นหลุด
เอาน้องออก ผ่านเลยครับผม
มือหนึ่งตัวสอง
ได้ครับ มันจะอยู่ต้นจนจบจริงๆเลยโอ้โหเอาเลยน้อง น้องคือออกครบทุกอย่างแล้วของน้องอ่ะของพี่ยังไม่ออกสักใบเลย
มีโอกาสที่เขาเนี่ย
ทำไม1 2 3 3จริงน้อง เกินไปอ่ะน้องก็เกินไปอ่ะพี่อ่ะจริงๆอ่ะ
ได้ยิงแล้ว
ของพี่ความเจริญอะไรอยู่ครบเลยนะ ยังไม่ออกสักใบของน้องออกครบแล้ว
พี่ก็ต้องเลือกเนาะ
ตีนางพญา
จะเป็น4เท่า คิดแป๊บนะครับ พี่ยืมเต่าหน่อยนะยืมเต่าหน่อยนะครับผม สักครู่นะ ตีนางพญา อันนี้ลุกอยู่ใช่ไหมสักครู่นะ เอ้ยไม่ใช่ ตายคู่สี่เท่า ใช่อันนี้ตายคู่ โอเค
แล้วก็ที
ได้ครับ มีอันนี้นอนให้หน่อย โอเคเข้า turn พี่จัวหนึ่งแล้วก็มี โอ้โห แมทธิวลากุม
มา ผ่านแล้ว
ไม่น่าถามอะไรแปลกๆแล้วตอนนี้ เราไม่อยากยุ่งกับพี่ภพแล้ว แต่ว่า พี่ลงบนโท
ยังไงก็ต้องเจอแล้ว ยังไงก็ต้องเจอ
อันนี้มันจะลบหนึ่งอันนี้คือตายเลยครับเพราะเขาบอกว่า
อ๋อใช่ออโต้ใช่ครับผม จากนั้นพี่ไม่ตีพี่ผ่านเลย
ทุกยากนี่หว่า ทุกตัวนี้แม่งทุกยากได้หมดเลย
อืมเกลียดมันจริงๆเลย
เอา
ออโต้ลบหนึ่งทุกใบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยส่งคอให้ ลงมาไม่อ๋อ ไม่เป็นไร
แล้วผ่านเลยครับ
โอเค ชัวร์ครับ
5 4 5 5มีผล สบาย
สี่เจม แมงปอ
มีคนช่วยบัฟให้
บึ้มแลนเมจิกครับผม โอเค
สามัคคีตี
จะทำลายแลนใช่โอเค
2 3 2 5 6
แบทเทิลนะผม เอาแมงปอตี
0 ทิ้ง
ลิกกี้
อันนี้บังคับทิ้ง
ยึดแมงปอโอเค
บังคับทิ้งบังคับ
งั้นพี่เอา
ไม่ตายพอไม่ตายปุ๊บทำลายเหลือ
บนโทตีต่อ อันนี้จะเป็น 3นี้2โอเค ผ่านเลยครับผม ลิกกี้แล้ว
แล้วแม่งเอฟเฟกต์บังคับทิ้งด้วยไม่เป็นไรเหลือหนึ่งนะ
จ่วยอีกใบจ่วยอีกใบ
มีแผลหมดมือ
สามสามสามโอเค
อะไรเนี่ย แล้วมึงยิง
ไปเลย
โอ้โหโอเคครับผม
ตีก่อน บังคับทิ้ง
โอ้
เอฟเฟกต์มันบอกว่าเอฟเฟกต์
ต้องหาให้เจอสักใบอ่ะของพี่
ว่า สั่งใช้ไม่มีเธอละครั้งด้วยทิ้ง
ผ่านเลยครับ
จั่วครับ
ทิ้งหรืออันนี้ต้องทิ้งก่อน เพราะว่า
อืมผ่านนะผม
ถ้าถูกทำลายมันต้องไปก่อน ออเดอร์
ผ่านครับ
อันนี้ทิ้งแต่ทิ้งหนึ่งใบ หมดแล้ว
สี่เจม แมงปอแจ็ค เอฟเฟกต์จุติบึ้มแลนแล้วก็เอาแลนที่แปะ
ใช่ไหมวะ อ๋อไม่ถูกทำลายถูกแล้วงั้น
นึกว่าหมด
ทิ้ง
<laughs> แล้วก็ตัดได้เลยครับผม
เหลือใบเดียว เอารออะไรครับต่อดิ
โอเค หนึ่งแดม
ตัวสองตัวสองให้ตัวสอง
ผ่านเลยครับโอ้ด้วยโอ้โห
แล้วก็
ได้ครับ
อ๋อ
ได้อูจังหวะนี้ด้วย
ปึ๊บ ทีต่อ เอาให้หมด
โอเค
แล้วก็ใช้เลยครับ
ได้ครับ
เพื่อความชัวร์ นี่
ขออนุญาตนะ
แล้วตัวนี้ถ้าเวนตี
6 ใบ
มา
เออไปแล้ว
ไม่ โอ้โรแลนอีกแล้ว
แต่จุดอ่อนมันมีไม่รู้ มันมีจุดอ่อน
น้องก็ไม่ให้แลนจริงด้วยเฮ้ย แลน4 ใบแล้วโอเค
ยิง เออได้
อีกมือทำอะไรไม่ได้
ฉันทำอะไรกับมันได้ ไม่ฉันทำได้เพราะไอ้นี่มันไม่ออกสักใบเลย
หมดยัง วันนี้โดนเช็คโค้ดตลอดเลยดูในหลุมก่อน ดูในหลุมก่อนเอาให้ชัวร์ก่อน
ผมแพ้บายเลยนู่นไปแล้วด้วย
ตีสองทีไอ้หลาย
ผ่านแล้ว
ครับผม ทรมานจริง
นี่ก็ยืนนู่นก็ยาว
ๆมันโดนลบเหลือ1เอ้ยเหลือ0 2 ตี พัน ค่อยๆแน่กับมือมากเลยไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย ทำไมวะ ไม่ดูนะ เลือกไม่ออกเอาเลือกออกไปหนึ่งพอจะเลือกไปเดียวน้องเขาออกครบทุกอย่างเลย หน้าต่างออกไป3แล้วอะไรครับเนี่ย เนดี
ต้องสุ่มของ
ตัดเลย อยู่เฉยๆน้องอย่าไม่ได้ ได้ครับโอเค
อันนี้ต้องสุ่ม
สุ่มยังไงดี
1 2 3 4
1 2 3 4 5 6โอเคทอย ตี ในนี้ ความเลย
รู้เลยถ้ามันมีจั่วมาแล้ว2 ใบ
โอเคให้ยื้อเวลาให้อย่างเงี้ยเหรอ
จั่วไปแล้ว2ไอ้3ใบเนี้ยไม่รู้
ผ่านแล้ว
คือ มัน5 ใบ
ผ่านแล้ว
อันนี้การตัวเองไม่ต้องถาม ต้องตีสองครั้ง
แปะไว้สักใบหนึ่ง ตีทุกเทิร์น
ผ่านไม่ตีผ่านเลย ไม่ตีด้วยเอ้า
ไม่คิดว่าคนจะเล่นตัวนี้ ถ้ารู้แล้วจะใส่ตุ๊กตาลงไปหนึ่งแล้วยืนตัวใหญ่ไว้ตัวนึงแล้วให้มันตีทุกเทิร์นตีมาเรื่อย
ไม้เกาหลัง ตีหนึ่งเดียวโอเค นอนให้พี่หน่อยนะ อันนี้ตีไหนนะ ตีเลือดพี่โอเค วอเตอร์แมน จั่วหนึ่งจั่วไรอีกหนึ่ง
สบายแล้วแล้ว เคลียร์บอร์ดพี่ไม่ได้พี่เอาเลย
ต้องลุยแล้ว สู้ตอนนี้สู้ตอนไหน
พอแปะแล้วชอบ
ทำใจไม่ได้
เอาให้ชัวร์
ทำใจไม่ได้ จมน้ำครับ
ไกลละเด็กแห้งละเด็ก
แล้วนี่คือลงกับ
ใช่ครับผม ทิ้ง
ขึ้นมาสองเกม
3 3 5 4
แล้วก็สี่แดมครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
บอกต้องยอมอ่ะ
มันต้องยอมอ่ะต้องยอมไม่งั้นต่อไม่จบ
ใหญ่เนาะอาจจะได้สอง นี่ก็ใหญ่
กลับไปแข่งทันไหม
อย่าออก
ปิด ออกปิดแล้ว
สอง
เอ้ย
แล้ว
แข็ง